วันนี้จัด touring แบรนด์ Triumph ยอดนิยมมาให้นะครับ Triumph Tiger 900 RallyPro ตัว top สุด คันนี้ปี 2022 วิ่งน้อยเพียงแค่ 12,500 กิโลนะครับ ประวัติสวิตครบทุกระยะ book คู่มือครบๆเลย มาดูกันมากับสีน้ำตาลนะครับ Sandstone มาดูเลขไมล์กันหน่อย หน้าจอใหญ่ๆ เต็มๆ ขนาด 7 นิ้วนะครับ มา สักครู่นะครับ 12,500 กิโล มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย รถคันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูตรงนี้นะครับ มีที่ยึดโทรศัพท์ Mototech ให้นะครับ แล้วก็อุ่นมือ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิเบาะอุ่นเบาะนี่เองนะครับ สีสวยๆหลอนไปเลย การ์ดแฮนด์ซ้ายขวาครบครัน การ์ดไฟหน้ามีมาให้ 2 ชั้น 2 ตอนนะครับ การ์ดแฮนด์มีให้ครบด้วย แล้วก็ crash bar แบบเต็มบนล่างของ Triumph สปอตไลท์มีให้ 2 คู่นะครับ ต่อแยกเรียบร้อย การ์ดหม้อน้ำมี การแข่งเครื่องมี ขาตั้งคู่มี แล้วก็มี rack กระเป๋าซ้ายขวามาให้นะครับ ของศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ยางหน้าหลัง Bridgestone ดอกเต็มๆเหลือๆตีนตรงตีนเป็ดมีให้ครบแล้วนี่ quickshift มีให้จบๆนะครับคันนี้ออปชั่นแน่นๆเต็มๆเลย มาฟังกันคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ป้ายแดงคันนี้ 660,000นะครับ 659,000 บาท วันนี้เราเปิด 429,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆถูกใจโทรมาได้เลยนะครับติดต่อแชมป์ได้ location กับเบอร์ติดต่อผมไปไว้ให้ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ